อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับพบกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียนนะกับช่อง AR Channel เช่นเคยนะครับนักเรียนเนาะอ่ะวันนี้นะครับเราก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะในส่วนของต่อที่สี่แล้วนะครับนักเรียนเนาะถือว่าเราก็เรียนนะครับอ่ะผ่านมาครึ่งเทอมแล้วนะใช่ไหมครับนักเรียนเนาะอ่ะซึ่งวันนี้นะก็จะพิเศษนิดนึงเนื่องจากว่าวันนี้นะครับหลังจากที่นักเรียนได้ดูวิดีโอจนจบท้ายคลิปนะครับจะมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำด้วยนะนักเรียนนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับนักเรียนดูวิดีโอตั้งแต่ต้นแล้วก็จนจบเนาะแล้วก็ขอย้ำอีกเรื่องนึงนะครับนักเรียนคือเรื่องของการส่งงานเหมือนเดิมเลยโอ้ยคืออาจจะต้องพูดถึงตลอดใช่ไหมครับนักเรียนเนาะเนื่องจากว่ายังมีอีกหลายคนมากที่ยังไม่ได้ส่งให้กับอาจารย์เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะนักเรียนเนาะใครที่ยังไม่ได้ส่งให้กับอาจารย์ตั้งแต่ตอนที่หนึ่ง สอง สามเนาะก็สามารถที่จะส่งมาเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดว่าอาจารย์ยังไม่ได้ลบโน้ตในในไลน์นะนักเรียนก็สามารถที่จะส่งงานเรื่อยๆเนาะแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนักเรียนนะส่งงานให้กับอาจารย์ด้วยโอเคแล้วก็นักเรียนเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะเรียนนิดนึงแล้วก็จะมีการทำแบบทดสอบท้ายคลิปเนาะอ่าถ้าเกิดว่านักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้วนะนักเรียนนะเดี๋ยวเราไปชมกับการเรียนในวันนี้เลย
สำหรับคลิปตอนที่สี่นี้นะครับเราก็ยังอยู่ในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับซึ่งก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารและโภชนาการนะครับซึ่งยังมีบางหัวข้อนะครับที่เรายังไม่ได้เรียนนะครับซึ่งอาจารย์ก็จะพยายามให้หมดภายในคลิปตอนที่สี่นี้เลยนะครับซึ่งเราก็จะเรียนบทที่สามหรือว่าหน่วยเรื่องที่สามเนี่ยให้จบภายในคลิปตอนที่สี่นี้เลยนะครับผมนะอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่หัวข้อกันเลยแล้วกันนะครับไม่เกียรติเนาะซึ่งหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการถนอมอาหารเนาะซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะครับที่อยู่ในส่วนของบทที่สามนะครับผมนะโอเค อ่าเดี๋ยวมาดูเรื่องของความหมายและความสำคัญนะครับของการถนอมอาหารนะครับนักเรียนเนาะ การถนอมอาหารนะครับเป็นการเก็บรักษาอาหารให้คงสภาพเดิมมากที่สุดนะครับสามารถที่จะรับประทานได้นานนะครับซึ่งปัจจุบันครับการถนอมอาหารสามารถที่จะทำเป็นงานอดิเรกได้นะครับเพื่อที่จะช่วยเรื่องของอะไรเอ่ยเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้นะครับจึงควรเห็นคุณค่าและก็ความสำคัญของการถนอมอาหารได้ดังนี้นะครับนักเรียนเนาะ อันหนึ่งก็คือเรื่องของการช่วยยืดอายุของอาหารครับนักเรียนเนาะการถนอมอาหารนะเป็นการป้องกันครับ ยับยั้งการทำงานและการเข้า ทำลายของจุลินทรีย์บางชนิดนะครับเช่น ประเภทเชื้อราหรือว่าเชื้อแบคแบคแบคทีเรียนะครับหรืออาจจะเป็นยีสต์นะครับเป็นต้นเนาะซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้อาหารเน่าเสียแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการลดลงนั่นเองนะครับนักเรียนเนาะอันนี้คือจะเป็น คุณค่าแล้วก็ความสำคัญของข้อที่หนึ่งนะครับนักเรียนเนาะอ่ะข้อที่สองครับนักเรียนก็คือจะเป็นการช่วยให้อาหารมีรสชาติที่ดีขึ้นนะครับนักเรียนเนาะอันนี้ก็จะทำให้การถนอมอาหารเป็นการเปลี่ยนแปลงรสชาติของอาหารวิธีหนึ่งนะครับเช่น นำผักสดที่มีมากแล้วก็รับประทานบ่อยๆเนี่ยมาถนอมอาหารโดยวิธีการดองก็จะได้รสชาติที่แตกต่างจากเดิมนั่นเองนะครับเกียรติเนาะอันนี้คือจะเป็นข้อที่สองเนาะส่วนข้อที่สามคือจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าอาหารให้กับครอบครัวนะครับอันนี้ก็จะ ถนอมอาหารนะครับสามารถที่จะเก็บรักษาอาหารที่เหลือไว้ รับประทานอาหารได้นานนั่นเองนะครับเกียรติเนาะ โดยที่ไม่ทำให้อาหารนั้นเน่าเสียนั่นเองครับนะส่วนข้อที่สี่คือจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะครับนักเรียนเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อที่สำคัญเหมือนกันนะก็คือจะ การถนอมอาหารนะครับสามารถที่จะนำมารับประทานในครอบครัวแล้วก็ยังสามารถที่จะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะครับเพื่อที่จะจัดจำหน่ายหรือสร้างรายได้ให้ ให้กับครอบครัวได้อีกด้วยนะครับนักเรียนเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก สี่ข้อนะครับที่เป็นคุณค่าแล้วก็ความสำคัญครับของการถนอมอาหารนั่นเองนะครับเกียรติเนาะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของหลักการครับของการถนอมอาหารครับว่าการถนอมอาหารเนี่ยจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงหลักสำคัญต่างๆอะไรบ้างนะครับนักเรียนเนาะหนึ่งก็คือเราต้องคำนึงถึงหลักเศรษฐกิจนะครับโดยคำนึงถึงว่าอาหารที่นำมาถนอมจะต้องได้ผลผลิตคุ้มค่ากับเวลาแรงงานแล้วก็เงินที่ลงทุนไปไหมนะครับเนี่ยเนาะอันนี้คือเราต้องนึกถึงเนาะเรื่องของหลักเศรษฐกิจด้วยเนาะสองคือเราต้องนึกถึงอะไรเอ่ยนึกถึงเรื่องของหลักความปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคอาหารนะครับที่อาจจะ ต้องการต้องการที่อาหารสะอาดนะครับแล้วก็ปราศจากเชื้อโรคแล้วก็สารเคมีนะครับที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนั่นเองนะครับ แล้วก็ หลักการที่สี่ก็คือจะเป็นวิธีการถนอมอาหารแล้วก็เหมาะสมกับอาหารชนิดนั้นๆด้วยเนาะสุดสุด สามสี่ทำไมมันมันเอออันนั้น <laughs> โอเคเนาะอ่ะ สี่สุดท้ายก็คือเรื่องของอาหารที่นำมาใช้เป็นแปรรูปต้องอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับเกียรติเนาะอันนี้ก็จะเป็นหลักการเนาะของการถนอมอาหารนั่นเองนะครับเกียรติเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวอย่างนะครับเกียรติเนาะตัวอย่างนะครับเกียรติเนาะตัวอย่างของการถนอมอาหารนะครับซึ่งอาจารย์ก็ยกตัวอย่างเป็นแยมแอปเปิลนะครับเกียรติเนาะโดยการนำแอปเปิลหรือว่านำผลไม้เนี่ยมาทำเป็นแยมนั่นเองนะครับเกียรติเนาะอ่ะส่วนวัสดุอุปกรณ์ครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีมีดแล้วก็เขียงนะแล้วก็หม้อแล้วก็อะไรอีกแล้วก็ไม้พายหรือว่าไม้พายพลาสติกนะครับที่ทนต่อความร้อนได้นะครับเกียรติเนาะแล้วก็โหลแก้วนั่นเองนะครับอันนี้คืออันนี้ก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะครับที่จะใช้ในการถนอมอาหารทำเป็นแยมแอปเปิลนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับส่วนผสมนะครับส่วนผสมมีอะไรบ้างเอ่ยส่วนผสมมีตั้งแต่ น้ำเย็นนะครับนักเรียนเนาะแล้วก็มีเลมอนสองลูกนะครับนักเรียนแล้วก็แอปเปิลหกลูกนะครับนะแล้วก็มีน้ำตาลทรายสอง สอง สองครึ่งใช่ไหมอ่ะสองครึ่งถ้วยนะครับนักเรียนเนาะแล้วก็มีอะไรอีกมีเมล็ดกระวานครับห้าเมล็ดนะครับนักเรียนเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมนะของการถนอมอาหารทำเป็นแยมแอปเปิลนั่นเองนักเรียนเนาะอ่ะต่อไปนี้เรามาดูส่วนของขั้นตอนนะครับนักเรียนเนาะขั้นตอนนะครับของการเอ่ออะไรเอ่ยของการทำอ่าแยมแอปเปิลนะนักเรียนเนาะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราเนี่ยนำเอ่อใส่ใส่น้ำเย็นลงไปในชามบีบน้ำเลมอนลงไปหนึ่งลูกนะครับนักเรียนเนาะจากนั้นขั้นตอนที่สองคือนำแอปเปิลเนี่ยลงไปแช่สักครู่นะครับแล้วก็นำขึ้นมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมนะ จากนั้นสามก็คือนำแอปเปิลแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็อะไรและเมล็ดกระวานลงไปในหม้อนะครับให้ รวมกันหมดเลยนะครับผมนะแล้วก็สี่ก็คือบีบน้ำเลมอนนะครับเลมอนเนาะลงไปอีกหนึ่งลูก คนให้เข้ากันทำให้เกียรตินะแล้วก็ห้าก็คือ ตั้งไฟ เคี่ยวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับนักเรียนเนาะหรือจนเนื้อเหนียวข้นนะครับทิ้งไว้ให้เย็นนะครับจากนั้นก็อะไรเอ่ยขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราสามารถที่จะนำมาตักใส่โหลแก้วแล้วก็พร้อมที่จะเสิร์ฟกินได้เลยนะครับนักเรียนเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีหรือว่าขั้นตอนเนาะของการทำเป็น แยมแอปเปิลนะนักเรียนเนาะอันนี้ก็อาจารย์ก็ยกตัวอย่างเป็นแยมแอปเปิลเนาะนักเรียนสามารถที่จะทำตามนี้ได้เลยหรือว่าจะค้นหาเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตหรือว่า Google ได้เลยนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะนักเรียนเนาะอ่ะโอเคนะจบไปแล้วสำหรับเรื่องของการถนอมอาหารเนาะในตอนที่สี่นี้นะครับผมนะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูหรือหรือเดี๋ยวเรามาทำแบบแบบทดสอบหลังเรียนแล้วกันเนาะอันนี้ก็อ่าเป็นแบบทดสอบตั้งแต่ที่เราเรียนอ่ามาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเลยนะครับนักเรียนเนาะว่าอ่าเราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างเนาะอาจารย์ก็อยากรู้ว่าเออนักเรียนได้รับความรู้มากน้อยเพียงใดเนาะอ่ะโอเคอันนี้คือเป็นแบบทดสอบเนาะมีสองตอนด้วยกันครับนักเรียนเนาะตอนที่หนึ่งจะเป็นแบบอ่าตอบคำถามเนาะหรือว่าเป็นแบบกขคงเนาะนักเรียนเลือกตอบแค่ข้อเดียวนะครับนักเรียนเนาะมีสิบข้อสิบคะแนนส่วนตอนที่สองคือจะเป็นแบบถูกผิดนะครับอ่าสิบข้อสิบคะแนนเหมือนกันรวมกันรวมกันทั้งหมดเป็นยี่สิบคะแนนนั่นเองนักเรียนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบเนาะอ่ะข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนาะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะไม่อ่านเนาะเดี๋ยวนักเรียนก็อ่า stop เอาเองละกันเนาะอาจารย์ก็จะค้างประมาณห้าวิเนาะส่วนวิธีการตอบนักเรียนเนาะนักเรียนไม่ต้องทำโจทย์นะครับนักเรียนเนาะนักเรียน เขียนข้อให้ชัดเจนนะครับอ่าสมมติว่าเป็นข้อที่หนึ่งนะครับนักเรียนเนาะข้อที่หนึ่งนักเรียนก็ เขียนนักเรียนก็เขียนคำว่าตอบตอบจากนั้นนักเรียนก็อ่านโจทย์แล้วก็อ่านหาคำตอบในนี้เลยสมมติว่าข้อหนึ่งนะครับนักเรียนเนาะข้อหนึ่งเขียนคำว่าตอบตอบอ่าตอบกอไก่นักเรียนก็เขียนกอไก่ได้เลยนะครับนักเรียนเนาะไม่ต้องเขียนโจทย์เนาะโจทย์ให้นักเรียนอ่านในนี้แล้วก็หาคำตอบในนี้ได้เลยนะครับนักเรียนเนาะอันนี้เป็นแบบอ่าตอบ เลือกตอบเนาะสิบข้อสิบคะแนนนะครับนักเรียนเนาะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะค้างตรงนี้สักประมาณห้าวินะครับนักเรียนเนาะ โอเคนะครับนักเรียนเนาะอันนี้ก็จะเป็นตอนที่สองเนาะให้อ่านักเรียนเนี่ยทำเป็นถูกผิดแล้วกันเนาะส่วนวิธีการตอบก็เอ่อเหมือนเดิมเลยนะนักเรียนเนาะนักเรียนไม่ต้องเขียนโจทย์เนาะเขียนข้อให้ชัดเจนนะครับนักเรียนเนาะแล้วก็จากนั้นนักเรียนก็ตอบได้เลยว่าอ่าสมมติว่าข้อหนึ่งอ่ะข้อหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอ่าข้อที่ถูกถูกถูกต้องใช่ไหมนักเรียนก็ขีดขีดถูกได้เลยถ้าเกิดว่าผิดนักเรียนก็กากบาทผิดได้เลยเนาะแต่ว่าเขียนข้อให้ชัดเจนนะครับแล้วก็อย่าลืมเขียนตอนด้วยว่าอ่าตอนที่หนึ่งตอนที่สองอย่าลืมเขียนด้วยนะครับนักเรียนเนาะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะค้างตรงนี้ประมาณอ่าห้า ห้าวินะครับนักเรียนเนาะนักเรียนก็ stop เอาเองแล้วกันนะครับนักเรียนนะ โอเคครับนักเรียนเนาะจบไปแล้วนะครับสำหรับแบบทดสอบเนาะมีสองตอนด้วยกันครับนักเรียนเนาะตอนที่หนึ่งก็จะเป็นการตอบนะครับนักเรียนเนาะเหมือนเดิมเลยคำตอบก็คือวิธีการตอบก็คือเขียนข้อให้ชัดเจนแล้วก็อย่าลืมเขียนตอนด้วยเนาะสมมติว่าตอนที่หนึ่งนักเรียนก็เขียนว่าตอนที่หนึ่งแล้วก็ มีสิบข้อเขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะครับแล้วก็นักเรียนก็อย่าอย่าเขียนโจทย์เนาะไม่ต้องเขียนโจทย์นักเรียนเขียนตอบมาตอบได้เลยแล้วก็เลือกตอบนะเช่นว่าเออข้อหนึ่งกอไก่นักเรียนก็ตอบกอไก่ได้เลยนะส่วนตอนที่สองก็เหมือนกันเลยนะนักเรียนไม่ต้องเขียนโจทย์นะเขียนข้อหนึ่งถึงสิบอ่าแล้วก็อย่างเงี้ยหากว่าข้อหนึ่งถูกต้องก็เขียนถูกได้เลยหากว่าผิดนักเรียนก็กากบาทผิดได้เลยนะครับนักเรียนเนาะอ่าหากว่านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถที่จะทักอ่าแชทถามอาจารย์ได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนเนาะ
จบไปแล้วสำหรับคลิปในส่วนของตอนที่ สี่นะครับนักเรียนเนาะเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ดูเรื่องของแบบทดสอบง่ายใช่ไหมล่ะนักเรียนอาจจะเชื่อเหลือเกินว่านักเรียนเนี่ยสามารถที่จะทำได้แน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> อาจจะเชื่ออย่างนี้นะนักเรียนนะอ่ะโอเคเนาะยังไงก็อย่าลืมนะนักเรียนเนาะทำแบบทดสอบส่งให้กับอาจารย์ด้วยเนาะแล้วก็อ่ะอย่าลืมทำงานที่ยังไม่ได้ส่งหรือว่าที่ยังค้างของอาจารย์เนาะส่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับนักเรียนเนาะสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนักเรียนเนาะคือว่าอาจารย์พูดอะไรผิดพลาดยังไงจะต้องขออภัยณตรงนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับนักเรียนเนาะอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับนักเรียนอ่ะโอเคบ๊ายบายไปแล้ว